สวัสดีค่ะ ครูวลัยลักษณ์ผาติจิรโชติครูชำนาญการพิเศษสอนสาระภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ค่ะ สำหรับภาษาไทยของโรงเรียนอบจ.บ้านจองคำมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ เราก็ได้จัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นสมรรถนะ โดยให้ชื่อกระบวนการนี้ว่า ภาษาไทยผ่านวรรณกรรม ซึ่งเริ่มแรกของภาษาไทยผ่านวรรณกรรม เราได้รับประสบการณ์จากโรงเรียนลำปลายมาศพัฒนาที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ซึ่งเราก็เป็นเครือข่ายของโรงเรียนลำปลายมาศพัฒนาตั้งแต่หลายปีที่แล้วนะคะ ภาษาไทยก็เริ่มสอนผ่านวรรณกรรมมาได้เข้าปีที่ 4 แล้ว ซึ่งก็ผลตอบรับได้ดีมาก ดูผลจากการสอบโอเน็ตของโรงเรียนอบจ.บ้านจ้องคำของม.3 นะคะ ก็ได้ที่เป็นที่พอใจนะคะที่ 1 ของประเทศในการสอบโอเน็ตในปีที่แล้วนะคะ ทีนี้ในการสอนวรรณกรรมดียังไง นอกจากจะเห็นเป็นเชิงประจักษ์ตรงนี้แล้วเนี่ยความสำคัญของการสอนวรรณกรรมมีที่มาที่ไป นะคะ ซึ่ง ในการสอนผ่านวรรณกรรมเนี่ย เราจะมุ่งเน้นในเรื่องของเนื้อหา ซึ่งในวรรณกรรมจะเป็นการใช้ตัวละคร ที่สมจริง เราได้เรียนรู้ภาษาที่ผ่านตัวละคร แล้วก็เรื่องราวที่สะท้อนความเป็นมนุษย์ ซึ่งวรรณกรรมตรงนี้ก็มี แบ่งออกเป็นหลายรูปแบบ เช่น นิทาน เพลง หรืองานเขียนต่างๆที่เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ให้กับเด็กๆได้เรียนรู้ได้ ส่วนวรรณกรรมในที่นี้ของบ้านจ้องคำของเราเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องสั้นนิทาน แล้วก็นิยายนะคะสำหรับครูนุกเองก็ได้เลือกนิทานแล้วก็เรื่องสั้นเป็นส่วนใหญ่ที่นำมาใช้จัดการเรียนรู้ให้กับเด็กนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ แล้วก็แบ่งเป็น2ภาคเรียน อีกภาคเรียนก็จะเป็นวรรณกรรมประเภทวรรณคดีไทยนะคะ ซึ่ง ในการ จัดการเรียนการสอนผ่านวรรณกรรม เรามีความเชื่อว่าการสอนวรรณกรรมเนี่ยสามารถเน้น สมรรถนะได้ โดยที่ มีโครงสร้างเป็นแบบพีระมิด จาก เริ่มจากฐานไปสู่ยอดนะคะ ถ้าเรานึกถึงภาพเป็นพีระมิดแล้วเนี่ย 4ชั้นของพีระมิดเนี่ยเริ่มแรกก็จะเป็นฐานแรกก็จะเป็นความเชื่อ หรือค่านิยม แล้วก็คุณค่าที่ครูผู้สอนเราเนี่ยนะคะ ให้ความเชื่อว่าภาษาไทยเนี่ย เดิมเนี่ยเราเชื่อว่าครูเอกภาษาไทยเท่านั้นที่จะสอนภาษาไทยได้ แล้วก็จะต้องเป๊ะด้วยการท่องตัวอักษรหรือว่าหลักภาษาที่ออกเสียงตามความหมาย แล้วก็ให้ ถูกต้องตามหลักภาษาตามฉันทลักษณ์หรือ ตามหลักสูตรที่เขากำหนดไว้ อันนี้คือเป็นแบบแผนความเชื่อเดิมที่เราได้รับประสบการณ์มา ซึ่งตรงนี้จะทำให้เด็กนักเรียนเนี่ย ให้ความสนใจน้อย เพราะเราไปเน้นเรื่องของหลักภาษา และโรงเรียนก็อาศัยแต่ครูภาษาไทยเท่านั้นในการสอนตรงนี้ ซึ่งจะทำให้ ครูภาษาไทยของเราเนี่ยถูกวางกรอบตีกรอบไว้เฉพาะหลักเกณฑ์ ของเรื่องนั้นๆ ซึ่งถ้าเรามีความเชื่อใหม่ เราจะเชื่อว่าภาษาเนี่ย เป็นเขาเรียกว่าเป็นเครื่องมือในการสื่อสาร ถ้าเราเอาไปใช้จริงๆเนี่ยนะคะ มันเป็นเครื่องมือการสื่อสารที่ทำให้เราสื่อสารกัน แล้วก็ดำรงชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข อันนี้คือความเชื่อที่ถ้าเราสามารถเปลี่ยนแปลงความเชื่อตรงนี้ได้นะคะ เราก็จะปลดล็อกฐานแรกในการสอนภาษาไทย ฐานที่2โครงสร้าง นึกถึงพีระมิดนะคะ ฐานที่2ชั้นที่2เนี่ย โครงสร้างเก่าเนี่ย เราจะแยกส่วนภาษาไทยเป็นแบบเรียนนะคะ ภาษาก็จะเป็นหลักภาษาที่ตายตัว คำสมาสสนธิคำอะไรต่างๆ ที่เด็กๆเรียนแล้วส่วนใหญ่ก็พอเข้าใจแล้วก็ไม่สามารถจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นส่วนใหญ่ ก็ทำให้เด็กๆเรียนไปก็ทำให้เสียเวลา เพราะเราไปแยกส่วนตรงนี้ อันนี้ก็เป็นโครงสร้าง ถ้าโครงสร้างแบบใหม่ ที่เรานำมาปรับใช้เนี่ยนะคะ ก็คือบูรณาการด้วยการสะท้อนวรรณกรรมที่เราศึกษาในเรื่องสั้นนวนิยายตรงนั้น เพราะว่าในวรรณกรรมประเภทเรื่องสั้นนวนิยายเนี่ยจะเป็นวิถีชีวิตของสังคม ของมนุษย์ที่เรียนรู้ร่วมกันดำรงชีวิตอยู่ร่วมกันแล้วก็จะใช้ภาษาที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบันก็ทำให้มันเป็นแบบธรรมชาติเด็กๆก็จะเรียนรู้ภาษาที่ใช้เป็นธรรมชาติจากวรรณกรรมนอกนั้นนอกจากภาษาที่เป็นธรรมชาติเราก็จะมีภาษาที่งดงามภาษาเขียนที่ดีที่แทรกอยู่ในวรรณกรรมตรงนั้นด้วยนะคะในพีระมิดขั้นที่3จะเป็นแบบแผนพฤติกรรมในแบบแผนพฤติกรรมเดิมๆเนี่ยนะคะเด็กกลัวการเรียนภาษาไทยค่ะก็คือครูมักจะใช้อำนาจนะเน้นถูกผิดตรงนี้ผิดตรงนี้ไม่ถูก ตรงนี้ไปเขียนมาใหม่สะกดผิดก็ทำให้เด็กเด็กเบื่อเด็กกลัวทำให้เด็กมองภาพ ภาษาไทยเป็นเรื่องที่น่าเบื่อซึ่งเรามาปรับใหม่แบบแผนที่ครูเราสอนเนี่ยเราจะต้องทำให้มันท้าทายให้เด็กสนุกแล้วก็ กระตุ้นด้วยคำถามให้เขามีปฏิสัมพันธ์กับครูให้เขามี การมีส่วนร่วมด้วยนะคะ อันสุดท้าย ที่เป็นพีระมิดบนยอดสุดก็คืออีเวนต์ที่ได้มาตรงนี้ก็จะเป็นกิจกรรมชิ้นงานซึ่งจะเป็นการเน้นสมรรถนะที่เราจะต้องตอบโจทย์นโยบายของประเทศไทยเราตอนนี้นะคะกระตุ้นให้เด็กได้ฝึกปฏิบัติเป็นการกระบวนการที่ active learning แล้วก็จะเป็นผลที่เด็กได้ก็คือการนำชิ้นงานของเด็กภาระงานของเด็กตรงนี้ออกมา ให้เห็นเป็นเชิงประจักษ์ อันนี้ก็เป็นยอดสุด ของพีระมิดตรงนี้นะคะ ทีนี้ในการสอนภาษาไทยผ่านวรรณกรรมจะมีขั้นตอนที่ชัดเจนค่ะ อันแรกเนี่ยอันดับแรกเนี่ยคุณครูเนี่ยจะต้องอ่านก่อนครูจะต้องคัดเลือกก่อนว่าวรรณกรรมนั้นเหมาะสมกับระดับชั้นนั้นๆหรือไม่เหมือนว่าเด็กวัยรุ่นอย่างเงี้ยเราก็ต้องเลือกวรรณกรรมที่ให้เกี่ยวข้องกับเด็กในวัยของเด็กเขาด้วยว่าเด็กเขาสนใจเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าเป็นพวกการเมืองอะไรพวกนี้แน่นอนค่ะไม่เหมาะสมกับ เด็กเหล่านี้อยู่แล้วส่วนใหญ่เด็กเขาก็ชอบเรื่องสั้นนะคะนิยาย ทีนี้พอเราเลือกเรื่องแล้วเนี่ยคุณครูก็จะต้องมีขั้นตอนที่ชัดเจน เช่น ให้เด็กๆเนี่ยคาดเดาก่อนอันดับแรกทำไมถึงให้เด็กคาดเดาเพราะว่าเป็นการกระตุ้นให้เด็กอยากมีความอยากรู้อยากเห็นข้างในเป็นยังไงนะคะดีกว่าเราไปบังคับให้เด็กเขาบอกว่าอ่านให้อ่านให้อ่านตรงนั้นคือเราก็ให้เขาคาดเดาไปก่อนว่าเรื่องที่เขาเขียนเนี่ยจะเหมือนกับเรื่องข้างในหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นการคาดเดานะคะอันที่สองก็พาเด็กๆอ่านจับประเด็นอ่านออกเสียงพออ่านจบคุณครูก็ตั้งคำถามคำถามตรงนี้ก็แล้วแต่ระดับก็จะเป็นคำถามยากง่าย หลังจากที่จับประเด็นเสร็จก็จะเป็นขั้นตอนของการอ่านตีความในการอ่านตีความเนี่ยคุณครูพยายามตั้งคำถามที่ไม่มีในเนื้อเรื่องค่ะอย่างเช่นสถานที่นี้อยู่จังหวัดไหนซึ่งไม่ได้อยู่ในเรื่องทำไมถึงเป็นจังหวัดนั้นก็คือให้เด็กฝึกคิดเชื่อมโยงอันนี้เขาเรียกว่าการตีความนะคะหลังจากที่การตีความเสร็จแล้วก็จะให้เชื่อมโยงหลักภาษา ให้ในเนื้อเรื่องที่เด็กๆอ่านตรงนั้นน่ะนำมาเชื่อมโยงหลักภาษาทีนี้ในการเชื่อมโยงหลักภาษาคุณครูอย่าให้เอาเรื่องขึ้นมาแบบโดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องมันจะทำให้เด็ก กลัววิชาการหรือน่าเบื่ออะไรประมาณนั้นเราก็พยายามเชื่อมโยงว่าสิ่งที่เด็กๆได้อ่านได้เรียนรู้ไปในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับหลักภาษายังไง ทีนี้คุณครูก็ฝึกพยายามจัดขั้นตอนให้เป็นระบบ เพราะว่าหลักภาษาเนี่ยเป็นภาษาที่เขาสร้างขึ้นมีกฎเกณฑ์ซึ่งกฎเกณฑ์ตรงนี้เราก็จะมาฝึกสร้างสมองเด็กให้เป็นระบบ เช่นในการเรียนรู้เรื่องการผันวรรณยุกต์เนี่ยนะคะ ก็จะเริ่มต้นจากการแบ่งหมวดหมู่ จากอักษร 44 ตัวเป็นอักษรสูงกลางต่ำ จากนั้นอะไรที่เกี่ยวข้องกับการผันวรรณยุกต์ก็จะเป็นคำเป็นคำตายนะคะแล้วเด็กๆก็จะเรียนแบบลื่นไหล แล้วเชื่อมโยงแบบเหมือนแบบเราไม่ได้ไปบังคับหลักภาษาที่เรา แบบแผนเดิมๆที่เราแยกส่วนกันอันนี้ก็คือกลมกลืนเชื่อมโยงกันระหว่างวรรณกรรมแล้วก็วิถีชีวิตแล้วก็หลักภาษาให้มันบูรณาการเข้ากันตรงนี้ก็คือขั้นตอนคร่าวๆทีนี้ในขั้นตอนก็จะมี แบ่งเป็นเทคนิคนะคะชงเชื่อมใช้ คำว่าชงตรงนี้ก็คือ เราหาเหตุการณ์เปิดเรื่องราวให้เด็กดูหรือว่าเอารูปภาพตรงนี้มาชงให้เด็กๆได้กระตุ้นความสนใจเด็กๆนะคะจากนั้นเชื่อมก็คือเราจะเชื่อมโยงยังไงให้เข้าสู่เนื้อหาแบบ ธรรมชาติเชื่อมมี2อย่างซึ่งเราปรับใหม่เชื่อมมี2อย่างเชื่อมเด็กให้เด็กเขาเชื่อมตนเองค่ะเชื่อมตนเองให้เด็กเขาดูคำถามแล้วค่อยๆใคร่ครวญคิดคำตอบด้วยตัวเองก่อนอันนี้คือเชื่อมตนเองจากนั้นให้ พี่ๆหรือเด็กนักเรียนเนี่ยมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ก็คือคำตอบที่คนนี้ตอบเป็นยังไง ก็มาแลกเปลี่ยนกันเขาเรียกว่าเชื่อมกันและกันนะคะหลังจากที่ชงเชื่อมเสร็จแล้วก็ให้เด็กได้ใช้ในที่นี้หมายถึงว่าให้เด็กได้ทำแบบฝึกหรือทำใบงานหรือทำชิ้นงานเช่นชิ้นงานในที่นี้ก็เช่นให้เด็กเขียนเรียงความให้เด็กทำหนังสือเรื่องสั้นให้เด็กๆทำ mind mapping และอีกเยอะแยะที่คุณครูจะสร้างสรรค์ให้ชิ้นงานออกมาอันนี้ก็เป็นเทคนิคของชงเชื่อมใช้นะคะ อันนี้ก็เป็นกระบวนการสอนแบบภาษาไทยผ่านวรรณกรรมของโรงเรียนอบจ.บ้านจองคำค่ะ ในโอกาสนี้นะคะนอกจากทางโรงเรียนเราจะจัดการเรียนรู้ให้กับลูกหลานแล้วเนี่ยผู้ปกครอง เป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยส่งเสริมสนับสนุนให้การเรียนการสอนภาษาไทยของเรา บรรลุเป้าหมาย ด้วยการส่งเสริมสนับสนุนซื้อหนังสือให้ลูกเป็นของขวัญนะคะ แล้วก็อ่านหนังสือกับลูกให้ลูกอ่านให้ฟัง อันนี้ก็อยากจะขอ ผู้ปกครองช่วยกันส่งเสริมให้พี่ๆเป็นคนรักการอ่าน เป็นคนที่มีทักษะในการอ่าน เพื่อที่จะนำภาษาไปใช้ในอนาคตนะคะ ขอบคุณค่ะ